กับผมนักเรียนนายร้อยสิทธาตุเหมชั้นที่สามตอนวสองเลขที่สามครับ สวัสดีกำลังพลทุกนาย วันนี้เราก็ถือว่ามีภารกิจที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง โดยวันนี้ผมได้รับคำสั่งยุทธการมา โดยสถานการณ์ในตอนนี้กำลังของฝ่ายข้าศึกเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของพันยวที่หนึ่งสองสามมีกำลังประมาณหนึ่งกองร้อย เคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือ มุ่งสู่บ้านบึงไม้ บ้านโคกกระชาย และบ้านชะอม เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอปากพีจังหวัดนครนายกต่อไป ข้าศึกเนี่ยสามารถเพิ่มเติมกำลังได้หนึ่งหมวดภายในยี่สิบภายในสี่ชั่วโมง จากบ้านห้วยสงครามพิกัด คิว อาร์ สองห้าแปดแปด สิ่งบอกเหตุ แสดงว่ากำลังของส่วนนี้เนี่ยจะทำการยึดอำเภอปากพีต่อไป โดยกำลังของฝ่ายเราเนี่ย ร้อยอาวุธบอที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตก ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคห้า บริเวณบ้านเขาปอพิกัด คิว อาร์ สามศูนย์เก้าสามศูนย์ ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าสามศูนย์ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต รับมอบฉากการยิงจากคอแปดสิบเอ็ดจำนวนหนึ่งฉาก หมวดหมายเลขที่หนึ่ง เป็นความพยายามหลักตั้งรับทางทิศตะวันตกใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สองหกห้า ตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามเก้าสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามเก้าสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมวดหมายเลขที่สามเป็นหมวดหนุนตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สองหกห้า บริเวณบ้านเขาปอตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์แปดเก้าศูนย์เจ็ด ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งหกเก้าสามเจ็ด เตรียมการสนับสนุนปฏิบัติเมื่อสั่ง หมู่ช่างโจมตีที่หนึ่งอยู่ภายในการควบคุมของกองร้อย หมู่ปืนหมู่ปืนโจมตีที่สาม ขั้นต้นเขาตั้งยิงในพื้นที่หมวดปืนเล็กที่สามอยู่ในความควบคุมของกองร้อย หมวดคหกสิบช่วยส่วนรวมเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดหนุน หน่วยแยกและหน่วยสมทบจัดตามภารกิจ ภารกิจของหมวดปืนเล็กที่สองหมวดปืนเล็กที่สอง เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออกด้านซ้ายตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สองหกห้า ตั้งแต่บริเวณพิกัด สามศูนย์ศูนย์เก้าสามเจ็ด ถึง คิว อาร์ สามศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ด เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต การปฏิบัติแนวความคิดในการปฏิบัติเจตนาของผู้บังคับกองร้อย ต้องการยึดรักษาพื้นที่เพื่อป้องกันและยับยั้งข้าศึก โดยใช้ภูมิประเทศที่ได้เปรียบ กับการระบบฉากขัดขวาง รวมทั้งอาวุธยิงสนับสนุนทำความเสียหายแก่ข้าศึกให้มากที่สุด เจตนารมณ์ของผม ให้หมวดเราป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึก และสร้างความเสียหายให้ข้าศึกมากที่สุด กลยุทธ์หมู่ปืนเล็กที่สองทำการตั้งรับโดยวางกำลังเป็นสามหมู่ปืนเล็กเคียงกัน ให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลาง หมู่ปืนเล็กที่สองอยู่ทางขวา หมู่ปืนเล็กที่สามอยู่ทางซ้าย หมู่ปืนกลสนับสนุนหมู่ปืนเล็กโดยให้เขาตั้งที่ยิงทางด้านหมู่ปืนเล็กที่สอง การยิงลำดับความเร่งด่วน อาวุธยิงสนับสนุนทำการยิงให้กับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สองและสามตามลำดับ คอแปดเอ็ดช่วยส่วนรวมมอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งหมู่หลักจำนวนหนึ่งฉาก ภารกิจของหน่วยรองหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลางตั้งรับ ใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สอง หก ห้า ตั้งแต่พิกัดบริเวณ คิว อาร์ สามศูนย์แปด สามแปดสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามแปดสามสาม เพื่อป้องกันเพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตหมู่ปืนเล็กที่สองอยู่ทางขวา ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สอง หก ห้า ตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามเก้าสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามเก้าสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตหมู่ปืนเล็กที่สามเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางซ้าย ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สอง หก ห้า พิกัด คิว อาร์ สามศูนย์สามเจ็ดสามสาม ถึง คิว อาร์ สามหนึ่งสามเจ็ดสามสาม เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต โดยมีหมู่ปืนกลเป็นความพยายามสนับสนุน ตั้งรับใน ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สอง หก ห้า ให้ตั้งยิงทางขวาของพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สอง ขอจตถอาวุธยิงต่อสู้รถถังอยู่ในความควบคุมของหมวด คำแนะนำในการประสาน ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกในเวลา ยี่สิบหก สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ สคห้า รายงานทันทีเมื่อพบข้าศึก ความเร่งด่วนในการดัดแปลงพื้นที่หมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละหนึ่งนาย นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงและมอบเขตการยิง ทำการถากถางพื้นที่การยิงตรวจการยิง ระยะต่อเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นพรางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคล จัดทำแผนการยิงและแผนจดระยะของทหาร ทำการดัดแปลงที่มั่นเป้าหมายเพื่อความมั่นคง ทุกหน่วยระมัดระวังการใช้แสงสีเสียง การช่วยรบ ขบวนสัมภาระของกองพันตั้งอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ ขบวนสัมภาระของกองร้อยตั้งอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งสี่เก้าสามเจ็ด ขบวนสัมภาระ พักของกองร้อยอยู่ในการควบคุมของกองพันบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ ยุทโธปกรณ์และบริการสปหนึ่งให้รับประทานอาหารร้อนตามวงรอบเสบียง และสะสมเสบียงคอตามพิกัด ที่กองร้อยหนึ่งวัน สปห้าอัตรากระสุนที่ใช้กระสุนปืนเล็กและปืนกลตามกระสุนมูลฐาน คอแปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบนัด คอหกสิบ หกสิบนัด กระบอกต่อวัน การส่งกลับทางสายแพทย์และการรักษาพยาบาล การส่งกลับใช้ทางเดินเป็นพื้นดินเป็นหลัก ที่พยาบาลของกองพันตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระสัมภาระรบของกองร้อย ที่พยาบาลของร้อยตั้งอยู่ขบวนสัมภาระรบของกองร้อย ที่พยาบาลของหมวดอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สี่หนึ่งหกแปดสามเจ็ด ทุกหน่วยสรุปยอดกำลังพลส่งถึงทกร้อยก่อน ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ของทุกวัน กิจการพลเรือน ห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎรโดยเด็ดขาด อันนี้ผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำมา การบังคับบัญชาและการสื่อสารทกร้อยตั้งอยู่ที่พิกัด คิว อาร์ สามหนึ่งหกเก้าสามเจ็ด ทกหมวด อยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สี่หนึ่งหกแปดสามเจ็ด กรณีที่ผมไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้ให้รองผู้บังคับหมวดและผู้บังคับหมู่ปืนกลปฏิบัติหน้าที่ทดแทนตามลำดับ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีผลการบังคับใช้ตลอดการตั้งรับ สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้ายในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนใช้ผู้สีแดงสองช่อ หยุดยิงตามคำสั่ง นามเรียกขาน ผู้ขับหมวดปืนเล็กที่สองใช้ทองคำสอง รองผู้ขับหมวดใช้ทองคำหนึ่งหนึ่ง ผู้ขับหมู่ปืนกลใช้ทองมา ผู้ขับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งใช้ทองดีหนึ่ง ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่สอง ใช้ทองดีสอง ผู้ขับหมู่ปืนเล็กที่สามใช้ทองดีสาม สัญญาณบอกฝ่าย สัญลักษณ์ผ้าพันคอหน่วยขีดสีฟ้า เสียงสัญญาณถามเดินไกลตอบเสาไฟ ทัศนสัญญาณ ถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยัง ตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ผู้ขับหมู่ปืนเล็กที่สอง เสียงสัญญาณถามเดินไกลตอบอะไร
ต่อไปครับ
ดีมาก หากไม่มีใครสงสัย ขอให้ทุกคนโชคดีในการปฏิบัติงานขณะนี้เวลา สองห้าหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ สคห้า จบการออกคำสั่งยุทธการ